Oh my god ทุกคน พัสดุมาส่ง ตอนแรกผมก็ตกใจว่า <laughs> คืออะไรทำไมมันใหญ่ขนาดเนี้ย ของ Simplus ครับทุกคนเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ เหมือนกับว่าเขาให้ creator แบบว่า ส่งเขาเรียกว่าเลือกผลิตภัณฑ์สินค้าไปเพื่อจะทำไลฟ์สดอ่ะ เราก็กดเลือกไปแบบไม่ได้คิดว่ามันจะได้นะ แต่ว่าเนี่ยมันได้แบบตกใจมากว่ามันใหญ่มากไม่รู้อะไรกันบ้างเนี่ย เดี๋ยวเปิดให้ดูพร้อมกันเลยกัน <laughs> Oh my god เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่ได้สินค้าชิ้นใหญ่ขนาดเนี้ย ไม่รู้เขาส่งอะไรมามั่ง เกิดมาก็ไม่เคยเป็น creator นะทุกคน เพิ่งเป็นครั้งแรกนี่แหละ ตอนแรกอย่างที่บอกว่าเป็นดีไซเนอร์ไง เป็น product designer ก็ไม่เคยคิดนะชีวิตจะมาเป็น creator <laughs> แต่พอดีว่า อันนี้พูดสารภาพตามตรงเลยนะ จริงๆ สมัยก่อนผมไปรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ ก็คือไปแอบชอบเขานั่นแหละ ซึ่งเขาอ่ะเป็นคนที่ไลฟ์สดขายของออนไลน์แบบเก่งมากอ่ะโอ้ผมก็เห็นเขาทำทุกวันทุกวันเขาขายได้วันละ 3-4 หมื่นไลฟ์สดขายของผมก็งงว่า เฮ้ยแม่งมันเป็นธุรกิจที่ดีมากเลยนะ ก็เลยดูจากเขาเนี่ยเขาก็เอามาโชว์ทุกวันว่าวันหนึ่งได้ตังค์ขายได้กี่ชิ้นอะไรไง เราก็เลยแบบซึมซาบแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากทำโอ้ทุกคนดูดิ อะไรเนี่ย 1 2 3 4 4 ชิ้นทุกคน ดูมันใหญ่ <laughs> อะไรเนี่ย โอ้โห Simplus ส่งอะไรมาให้เราเนี่ย ขอบคุณแบรนด์มากเลยนะครับ ที่แบบเชื่อใจไว้ใจ creator คนนี้อ๋ออันนี้เป็น เห็นไหม นี่ก็ตื่นเต้นนะเนี่ย เป็นพัดลมระบายอากาศ ใช่ไหม แกะดูพร้อมกันเลย โอ้4 ชิ้นน่ะ เกิดมาไม่เคยพบเคยเห็น การเป็น creator นี่มันดีอย่างนี้เองใช่ไหมแต่เราต้องเป็น creator ไลฟ์สดนะ เป็น creator ธรรมดาเขาก็ไม่ส่งมาให้แบบนี้นะ นี่ ว้าว Oh my god พัดลมแอร์เย็นของ Simplus นี่โห ส่งมาได้แบบอลังการมากขอบคุณมากเลยครับผมจะ ทำการไลฟ์สดให้แต่ผมจริงผมชอบนะ Simplus แบบเขา ในช่อง Official เขาว่าไลฟ์สดแบบ ครีเอทีฟมากอะแบบฉากพวกอะไรเงี้ย โอเคอันนี้คือ ชิ้นที่หนึ่งครับ ต่อมาชิ้นที่สองโอ้โห อะไรเนี่ย ชิ้นที่สองก็คือเตารีด ไอน้ำ Simplus จัดเต็มมากให้เราอะ พอดีมันเป็นการขอจากกลุ่มของ แอดมินมั้ง ใช่ของกลุ่มแอดมิน creator TikTok Shop ที่ดูแลเรื่องสายอิเล็กทรอนิกส์ gadget อะครับ เขามีให้กด ผมก็เลยไปลงทะเบียนแล้วก็ กดขอสินค้ามาแต่ก็ไม่คิดว่าจะได้นะเพราะว่าเรามือใหม่ นี่ โอ้สีมิ้นท์นะครับทุกคนใหญ่มากอันนี้ นี่เป็นการได้สินค้าที่เยอะที่สุดเท่าที่ผมเคยเกิดมาได้เลย นี่ก็จะเป็น เตารีดไฟฟ้าเตารีดไอน้ำที่แบบยืนอะที่แบบไม่ต้องใช้ เรียกว่าอะไรนะ ไม่ต้องใช้ ที่รีดผ้าไม่ต้องใช้โต๊ะรีดผ้าคือรีดแบบสดๆแบบยืนแล้วก็ ปื๊ดปื๊ดปื๊ดอย่างสมมติเสื้อนักเรียนเนี่ยก็ยืนแขวนแล้วก็ ปื๊ดปื๊ดปื๊ดตรงนี้ก็จะมีตัวเขาเรียกว่าใส่น้ำอ่ะ มีกระบอกใส่น้ำให้ไหม ก็เทน้ำเปล่าใส่ลงไปในนี้แล้วมันก็จะพ่นฟอง พ่นไอน้ำมาโห นี่เป็นชิ้นที่สองครับคนตื่นเต้นมาก อะไรจะจัดเต็มจัดหนักให้เยอะขนาดนี้ creator นี่ปรับตัวไม่ทันเลยเนี่ย โอเคผ่านไปแล้วครับ2ชิ้น การ unbox ที่ ตื่นเต้นหัวใจจะวายไม่รู้ว่าจะได้อะไร <laughs> กดขอไปนี่คือแบบ โอเคชิ้นที่สาม ชิ้นที่สามทุกคน อ๋อ ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆอันเมื่อกี้ครับ จะเป็นเตารีดไอน้ำ แต่มันคนละรุ่นกัน เป็นเตารีดไอน้ำแบบพกพาหมายความว่า เวลาที่เราไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ย หรือไปเที่ยวต่างประเทศหรืออะไรกันแล้วแต่ เราก็ใช้เตารีดอันนี้โดยที่ มันเบากว่าเตารีดแบบธรรมดารุ่นก่อนๆรุ่นสมัยอดีตอ่ะมันจะเป็นเตารีดที่แบบเราต้องหา เขาเรียกว่าหาโต๊ะรีดผ้าหรือหาที่แบบที่เอาไว้ลองรีดอ่ะแต่ว่าการรีดผ้าแบบใหม่สมัยใหม่เนี้ย มันเป็นอะไรที่ง่ายสะดวกเพราะเราไม่ต้อง มาคอยโหใหญ่มากเลยทุกคน คือมันเบาอ่ะทุกคน เนี่ยอันนี้ก็เตารีดไอน้ำ ด้านหลังคือจะ ถอดออกมา แต่ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้มันถอดยังไงนะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยว ก็เป็นเตารีดไอน้ำอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวใหญ่กว่าเมื่อกี้เอาไว้พกพาไปต่างจังหวัด ง่ายมันไม่หนักเท่าตัว เตารีด เหล็กที่เราเคยใช้กันสมัยอดีตอะอันนั้นอะตัวใหญ่ มันก็ต้องมีผ้ารองรีดมีที่รองรีดมันรีดยาก เมื่อเปรียบเทียบกับการรีดชุดนักเรียนหรือว่าชุดเสื้อเชิ้ตไปทำงานนะผมลองแล้วแบบ การรีดผ้าสมัยใหม่ที่ใช้เตารีดไอน้ำอ่ะมันเป็นอะไรที่ ทำให้แบบ การรีดผ้าเป็นเรื่องสนุกเป็นเรื่องเบาๆเป็นเรื่องชิวๆเป็นเรื่องแบบ ง่ายอ่ะโอเคอันนี้เหลือตัวสุดท้ายครับกล่องสุดท้ายที่เขาส่งมาให้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องดูดฝุ่น เครื่องดูดฝุ่นแบบ ไลท์อ๋อแบบมีสายครับทุกคน เครื่องดูดฝุ่นแบบมีสาย มันค่อนข้างใหญ่มากเลยครับนะ งงไปหมดแล้ว โอ้โห นี่ครับทุกคน สุดยอดเลยดูดิ เครื่องดูดฝุ่น โอเคครับขอบคุณมากเลยครับก็ จะ ขอบคุณทาง Simplus มากเลยนะครับที่ส่ง สินค้ามาให้รีวิวแล้วเราก็จะทำการไลฟ์สด ขอบคุณจริงๆครับมันเป็นสินค้าชิ้นที่ ใหญ่เยอะแล้วประทับใจมากคือเพราะว่าไม่ได้คาดหวังว่าจะได้คือมันเซอร์ไพรส์มากนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ